Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ ลุมพินีวิลล์สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า คอนโดมิเนียมย่านแหล่งช้อปปิ้งเหมาะสำหรับคนเมือง ใกล้ไบเทคบางนา สะดวกทุกเส้นทางเข้าออกทั้งทางด่วนบางนาตราดและทางด่วนสุขุมวิท ขนาดพื้นที่ ยี่สิบหกจุดห้าหก ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ ลุมพินีวิลล์สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าซีคอนศรีนครินทร์ ถนนศรีนครินทร์ ขับตรงไปบนถนนศรีนครินทร์ประมาณ สี่จุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ขับต่อไปบนถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนแบริ่งลาซาน ขับตรงไปตามถนนแบริ่งลาซานอีก หนึ่ง กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด ขับต่อไปบนถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยแบริ่ง สิบหก ขับไปตามซอยแบริ่ง สิบหก อีก สามร้อย เมตร ให้เลี้ยวขวาอีกครั้งเข้าสู่ซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า วิ่งตรงต่อไปในซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ประมาณ สามร้อย เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ ถึงแล้วครับโครงการลุมพินีวิลล์สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage เจ Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by เจ Asset Management